สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานทนายกรกฎนะก็ หลังจากไม่ค่อยได้ มาเผยแผ่แชร์ประสบการณ์เรื่องการต่อสู้คดีกับไฟแนนซ์ วันนี้ก็ถือว่ามีเวลาแล้วก็เอาประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟัง โดยประเด็นสาระสำคัญวันนี้นะครับสาระสำคัญวันนี้ ก็คือเรื่องของ สัญญาเช่าซื้อกับ สัญญา กู้ยืมก็คือการรีไฟแนนซ์นะครับ ผลทางกฎหมายเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่าง ทางทางผมเองเนี่ยทางทนายกรกฎเองคิดว่าน่าจะเป็นการลักไก่ของ ของไฟแนนซ์ด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่ามัน มันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคหรือไม่ เพราะ การดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลนะครับจะแตกต่างเขาจะดูสัญญาเป็นหลักนะ สัญญาเช่าซื้อที่ยกเลิกแล้วนะครับรถยนต์เนี่ยเขานำไปขายทอดตลาด นะครับเขานำมาฟ้องเราเนี่ยเขาจะฟ้องเขาเรียกว่าฟ้องเรียกค่าส่วนต่าง นะอ่า เรียกค่าส่วนต่างซึ่ง มันเป็นหนี้ที่ไม่ตายตัวและไม่แน่นอนนะหนี้ที่เกิดจากการขายรถยนต์หนี้ที่เกิดมูลเหตุที่นำมาฟ้องคดีเนื่องจากสัญญาเช่าซื้อเนี่ย นะครับมันมีความเสียหายไม่แน่นอนตัวเลขไม่แน่นอนนะ อ่าอันนี้ก็คือเช่าซื้อปกตินะแล้วก็ถูกยึดแล้วเขานำมาฟ้องเขาต้องสืบพยานนะครับโจทก์ต้องสืบพยานทุกคดีทุกราย ทีนี้ ถ้าหากคนที่ไปรีไฟแนนซ์ ก็คือเขาให้ทำสัญญา กู้เงิน การกู้ยืมเงิน ใน ในทางกระบวนการพิจารณาเนี่ยกระบวนการทางศาลเราจะเรียกคดีหมวด หมวดนี้ว่าเป็นสัญญาไม่มีข้อยุ่งยาก สัญญาที่ไม่มีข้อยุ่งยากคือสัญญาที่มีตัวเลขความเสียหายแน่นอนตายตัว ตามสัญญากู้ยืมเงินหรือตามตั๋วเงินตามเช็คพวกนี้เขาเรียกว่า คดีที่ไม่มีข้อยุ่งยาก การสู้คดีหมวดนี้นะครับ ส่วนมาก ส่วนมากถ้าไม่มีการชำระหนี้นะไม่ได้มีการมาสืบหักล้างหนี้อะไรกันเนี่ยเขาก็ส่งแค่เอกสารศาลก็พิพากษาได้ ศาลก็พิพากษาได้นะมันเป็นคดีที่ไม่มีข้อยุ่งยาก ทีนี้มันแตกต่างที่ผมเล่าให้ฟังพอจะเห็นความแตกต่างไหมครับว่า ไฟแนนซ์ที่มารีไฟแนนซ์เราเนี่ยหรือเราเอารถเข้าไปจัดไฟแนนซ์เรารถอยู่กับเรา รถอยู่กับเรานะรถเป็นของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดล่ะรถมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วเวลาเราจะเอาไปกู้ยืมเงินเราต้อง โอนกรรมสิทธิ์รถเนี่ยให้เป็นของไฟแนนซ์ นะครับแล้วไฟแนนซ์ก็ให้เงินกู้เราแล้วก็คิดดอกเบี้ยคิดเหมือนกันกับ สัญญาเช่าซื้อทุกอย่าง คิดดอกเบี้ยล่วงหน้าสมมติว่าหกสิบงวดก็ดอกเบี้ยล่วงหน้าหกสิบเดือน เจ็ดสิบสองงวดก็ดอกเบี้ยล่วงหน้าเจ็ดสิบสองเดือน แต่เป็นสัญญายืมเงิน เป็นสัญญากู้เงิน อ่านี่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 นะครับ ความแตกต่างระหว่างสัญญากู้เงินเนี่ยผมวนอีกทีนึงกับสัญญาเช่าซื้อมันแตกต่างกัน ถ้าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยรถยนต์ยังเป็นของผู้แทนจำหน่ายรถ สถาบันการเงิน มา ซื้อให้เรา เขาคือเขาเป็นไฟแนนซ์เขามาจัดไฟแนนซ์ให้เรา เราก็เป็นหนี้สถาบันการเงิน นะครับทะเบียนรถยนต์ นะครับหลักฐานการเป็นเจ้าของ เป็นของบริษัทไฟแนนซ์ เห็นไหมครับว่าสัญญาสองอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยแต่กระบวนการดำเนินคดีไม่เหมือนกัน สัญญากู้ยืมเงินเนี่ย มัน มันจะไม่ได้ถูก ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา ว่าด้วยสัญญาควบคุมนะครับควบคุมสัญญาการเช่าซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับไม่ถูกควบคุม ข้อแตกต่าง เมื่อคุณผิดนัด ถือว่าผิดนัดทันทีเลยนะไอ้ไอ้กู้ยืมเงินเนี่ย ฉะนั้นเขาจะบอกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเป็นสัญญาเช่าซื้อมันจะต้องรอสามงวดต่อเนื่องกัน รอสามงวดต่อเนื่องกัน นะครับ เห็นไหมว่าช่องทาง วิธีการสู้คดีเราพอจะเห็นแล้วว่า ถ้าสัญญายืมเงินแล้วเอารถไปค้ำประกันเนี่ยผิดสัญญาวันเดียวก็ถือว่าผิดแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวไม่มีโอกาสแก้มือเลย แต่ถ้าสัญญาเช่าซื้อ นะครับเขายัง มีกฎหมายคุ้มครองว่าต้องผิดนัดสาม งวด นะครับผิดนัดสามงวดเขาถึงจะบอกเลิกสัญญาได้เห็นไหมเรามีเวลาหายใจอยู่ตั้งนาน นะครับอันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับผมยังยังมีคดีลักษณะอย่างเงี้ยที่จะต้องทำคำให้การแล้วก็ยื่นต่อสู้คดี จะ เดินให้ถึงฎีกาให้ได้นะครับเพราะยังไม่มีฎีกาออกมาในเรื่องนี้ นะ ในเรื่องสัญญากู้ยืมเงินแต่เอารถไปค้ำประกันแต่ทำลักษณะเหมือนไฟแนนซ์ทุกประการทำเหมือนสัญญาเช่าซื้อทุกประการ แต่สิทธิ์ แต่สิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาจากสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย แค่เขาบอกกล่าวได้เมื่อไหร่เราได้รับเมื่อไหร่ก็ถือว่าสัญญาเลิกกัน แต่สัญญาเช่าซื้อมันต้องรอ ต้องรอถึงสามงวด นะครับอันนี้คือสิทธิของผู้บริโภคฉะนั้นเวลาเรา สู้คดีเนี่ยเราก็ มาดูรายละเอียดพวกนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยวเย็นนี้แหละจะทำคำให้การสู้คดีเรื่องนี้ของศาลแขวงอุดรนะ ทิสโก้เขา ฟ้องมาลูกความก็เอามาให้เอาสำนวนมาให้ศึกษาดูแล้วเป็นสัญญากู้ยืมเงินแต่มีลักษณะเหมือนกับสัญญาเช่าซื้อทุกประการ กรรมสิทธิ์ในรถโอนเป็นของไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์คิดดอกเบี้ยล่วงหน้าเจ็ดสิบสองงวด เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ที่แตกต่างก็คือสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยถ้าเขาบอกเลิกเมื่อไหร่ก็บอกเลิกได้เป๊ะเลยทันที นะแต่ถ้าคนที่ทำสัญญาเช่าซื้อเนี่ยมันยังมีโอกาสตั้งสามเดือนนั้นถ้าเป็นไปได้เวลาซื้อรถยนต์ก็พยายามดูสัญญาว่าให้เป็นสัญญาเช่าซื้อนะครับส่วนมากจะเกิดขึ้นกับรถยนต์มือสองนะรถรถยนต์เก่านะอ่าเป็นการกู้ยืมเงินโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มาเล่าถึงความแตกต่างให้ฟังมาจับประเด็นพิรุธนะครับข้อสัญญาอืมจะหาความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคเนี่ยมันหายากเหลือเกินนะ <laughs> โอเคถ้าหากถูกไฟแนนซ์ฟ้องนะครับไฟแนนซ์ฟ้องต้องสู้ต้องสู้เท่านั้นจึงจะชนะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ